อะไรเนี่ยยางเกลือมาถึงก็เกลือเลยแล้วนี่ล่ะตัวอะไรฮึบ ขอสักแบบโอ้โห Godly กูจะได้ไม่ได้วันนี้เนี่ยและเป้าหมายของเราในวันนี้เลยก็คือการตามหา Godly ให้ครบทุกตัวนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราได้ตัวนี้มาก่อนแล้วก็บอกเลยว่า gem ที่เหลือนั้นต้องเสียน้อยแน่นอนครับผมขอแต่ว่าไม่ต้องเสีย gem เยอะขอ Godly อุ้ยตัว mythic ไม่ได้คนดู mythic มาครับผมโอ้โหขอบคุณมากครับเออ จี เอ็ม แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ Godly อยู่ดีครับผมทำการสุ่ม <laughs> สุ่มกันต่อเลยเลยนิดเดียวมาฮึบ อ้าว mythic ออกสองตัวติดเลยเหรอนี่โชคดีอันนี้โชคดีนะครับผม mythic ใหม่ตอนนี้คือเรามีสี่ตัวแล้วคุณดูฮะถือว่าเยอะมากแต่ว่าเอ่อ Godly นั้นเรายังมีแค่สองตัวก็คือ Godly โอ Godly Godly เก่าแล้วก็ Godly ซานตาคลอสนะครับผมคุณดูฮะซึ่งก็เออยังขาด Godly ใหม่ที่หายากมากๆนะครับผมจริงๆไม่ยากหรอกคุณดูแค่มันแพงเฉยๆนะผมถามว่าดีไหมมันก็เห็นว่า buff เพิ่มขึ้นมามันก็ดีอยู่นะครับผมโอ้โหราคา เจ็ดพันห้าร้อย เลยเหรอแพงจัดอีกคนนึงขายเป็นหมื่นราคาแพงโคตรนะครับผมคุณดูฮะโอ้ราคา หกพันห้าร้อย แต่ว่าเออผมต้องทำการเก็บ gem ไว้ก่อนครับผมเพราะว่าเออเราจะทำคลิปเปิดกล่องของขวัญก่อนเพราะว่าต้องทำการกระจาย Godly ตัวนี้ไปให้เออ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมดูฮะก็ง่ายเลยคือวันนี้ต้องหา Godly เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือ Godly เก่าแล้วก็ Godly เอ่อกระต่ายบันนี่ที่เป็น Godly ใหม่นะครับผมภาพประมาณนั้นเลยแต่ว่า Godly ของขวัญก็มีแล้วนะคุณดูว่าเดี๋ยวเราไปขอทำการเออเปิดร้อยกล่องจากทางบ้านก่อนละกันนะครับผมก็ดูฮะหนึ่งวันต่อมามาครับผมตอนนี้เราก็เหลือเจ็ดร้อยเหรียญคุณดูส่งไปเยอะมากครับผมก็ดูแล้วก็เออได้ gem เพิ่มมา สามหมื่นสี่พัน คงไม่ต้องเดาคุณดูฮะว่าคุ้มหรือไม่คุ้มในการเปิดกล่องจากทางบ้านรอบที่แล้วนะครับผมฮะก็คุ้มใช้ได้เลยก็ทำให้เรามีงบในการซื้อตัวละครเยอะมากเลยนะครับผมในตอนนี้นะแต่ว่าถามว่า hyper ซื้อได้ไหมแต่ผม hyper มันน่าจะเปลืองเกินไปเพราะว่ามันราคาหลัก สองหมื่น กว่าเลยนะครับผมฮะแต่ตอนนี้ก็คือ Godly ของเรานั้นได้หายไปแล้วด้วยเช่นกันครับผมฮะเหลือเพียงแค่เออ Godly ของขวัญเท่านั้นแปลว่าเราต้องหาเพิ่มอีกสองตัวนะครับผมดูฮะก็เศร้ามากตอนนี้เดี๋ยวเราดูราคาก่อนแล้วกันว่าราคาเท่าไหร่เนาะยาหมอนั่นคุ้มหรือเปล่าคนดูอุ้ยไท toxic มาถือว่าคุ้มนะครับผมถือว่าคุ้มจะได้โอเคน้องชายถือว่านายดวงดีแต่ของฉันนั้นเรามาดูราคากันเลยผ่านไปหนึ่งวันราคาเพิ่มมาหรือเปล่านะครับผมมาสลับโอ้โหเจ็ดพันห้ารู้งี้น่าซื้อตั้งแต่วันนั้นนะผมมาหกพันห้าราคาแม่งเพิ่มเป็นหลักพันเลยเหรอ แพงแพงเกินไม่รู้มันดีหรือเปล่าด้วยนะประเด็นน่ะและ Godly ราคา สามพันสามร้อย คนดูฮะแม่งก็เออแพงใช้ได้นะครับผมถือว่าแพงใช้ได้แปลว่าวันนี้เราก็อาจจะเสียเป็นหมื่นนะเขาดูเสียเป็นหมื่น gem เหมือนกันนะครับผมฮะได้หรือเปล่าโอเคเกลือนะครับเจ้าหมอนี่เกลือนะเดี๋ยวเรา search หาห้องต่อไปเลยก็แล้วกันว่าราคามันจะมีถูกลงกว่านี้หรือเปล่านะครับผมฮะไปโอเคโอ้หมอจะเจอไพ่สวนคุณดูไพ่สวน แลกไปแลก Godly ไปแต่ยังไงเราก็ต้องหาครอบครองให้ได้ครับผมฮะหมายถึงเออไพ่สวนนะไม่ใช่ Godly หยอกไปก็ดูฮะเราไปหากันต่อเลยซึ่งรอบนี้จะได้หรือเปล่านะครับผมคุณดูมาดูกัน เจ้ากบ มีกบด้วยเหรอเกมนี้ เงาวตาแปลกประหลาดสุดๆไปเลยโอ้โหไม่ก็ราคา เจ็ดพันสี่ร้อย นะผมแล้วก็เออ Godly ราคาเกือบ สี่พัน เดี๋ยวมันขึ้นเวอร์เกินขึ้นเวอร์เหลือเกินราคาแม่งแกว่งที่เป็นคุณว่าเงินแบบ gem เฟ้อมากตอนเนี้ย gem เฟ้อสุดไปเลยนะครับผมนี่มามิสเตอร์บีนี่นะคุณว่ามิสเตอร์บีนั้นจะมีในส่วนของเออตัวใหม่หรือเปล่านะครับผมก็ดูฮะแต่ผมว่าไม่น่าจะมีแต่ว่ามิสเตอร์บีถ้ามีแล้วก็ขอ Godly ได้ไหมอะฮะคนดังไหมอ่ะมิสเตอร์บีนายดังกว่าฉันอีกนะมันดังกว่าฉันอีกไม่ใช่เหรอมิสเตอร์บีฉันขอแล้วนะมิสเตอร์บี คุณคุณอ้าวน้องชายพี่เอางี้ละกันนะน้องน้องชายมี Godly หรือเปล่าน้องชายหากนายมีแล้วก็คงต้องคุยกันหน่อยนะน้องมีหรือเปล่าไม่มีเลยครับพี่ชายใหญ่โอเคครับน้องชายพี่เออโอเคเฮ้ยไม่มีใครมีเลยเหรอแต่ถ้าเกิดเองมีเองบอกพี่น้องชายเดี๋ยวพี่จะรอที่นี่พรุ่งนี้ตอนเที่ยงแล้วพี่จะกลับมาเอา Godly ของแก มึงไปก่อนดีกว่าคนดูมึงไปหาต่อดีกว่าพี่ชายกำลังตามหา Godly ทั้งสามว่าแต่ใครมีหรือเปล่าตรงนี้ถ้ามีแล้วก็ trade มาพี่ไม่สน hyper ใช่เลยครับน้องพี่จะเอาไปทำไมล่ะเอาไปทำไมล่ะน้องเพื่อกำลังดูคลิปหาสิบห้าแดงอยู่เลยครับใช่แล้วล่ะแต่ตอนนี้พี่กำลังหา Godly ทั้งสามไงหายากมากๆและแพงมากๆด้วยแม่งแพงกว่ารอบเออรอบเก่าแพงกว่าคุณดูรอบเก่าแพงกว่าเนาะพี่ชายผมขอตัวหน่อยผมจะไปละไปหาไปขอคนอื่นเถอะวะน้องไปขอคนอื่นเถอะวะโอ้โหราคา แปดพันสามร้อย แล้วก็ Godly ราคาห้า ห้าพันแต่มีลายเซ็นราคาราคาเวอร์เกินยิ่งเข้ายิ่งแพงคนดูยิ่งยิ่ง trade ยิ่งแพงนะเนี่ยคนดูฮะผมไปก่อนเลยย้ายเซิร์ฟเลยตัวปลอมเอาอะไรอะน้องชายเฮ้ยแต่ว่าเจ้าหมอนี่มี Godly นะคนดูฮะอะลองดูไหมคนดูอะลองแบบเสนอกับเจ้าหมอนี่แล้วกันนะครับผมแกสนใจจะขาย god ใหม่ฉันไหมพ่อหนุ่มถ้าแกสนใจแล้วก็เราคุยกันได้โอ้โห god ใหม่ god เก่า god อะไรมันมีหมดเลยนี่หว่าคุณดูฮะดูทรงแล้วแปดพันห้าโอ้โหราคาแพงเกินราคาสร้างบ้านเลยไว้ก่อนเลยพ่อหนุ่มไว้ก่อนเลยโอ้จริงโอ้โหราคาแม่งโคตรมิจฉาชีพนะครับผมไปเดี๋ยวดูฮะไปหาซื้อเทปาซ่ายังคุ้มกว่าคนดูราคายังถูกกว่านะครับผมแม่งขายแพงเกินขายแบบเหมือนเราไม่รู้ราคาเนี่ยเจ็ดพันยังไม่ให้เห็นคุณดูฮะแปดพันห้าขายเอาอะไรอ่ะคือขายเอาอะไรขนาดนั้นอ่ะ เอฟ ซี ครับพี่ชายใหญ่เอายูจิเกอีกแล้วเหรอมากับซากุน่าด้วยไม่เจอไม่บ่อยเหลือเกินนะครับผมมาเจอสองสามรอบแล้วจะยูจิคนนี้นะครับผมแต่หมอนี่ก็ไม่มี Godly ใหม่คุณดูฮะเศร้าเลย เศร้าเลยมึงไปดีกว่าเองมี Godly หรือเปล่าพ่อหนุ่มคนที่นั่งข้างฉันฉันรู้ว่าแกคนไทยฉันรู้ว่าแกคนไทยแกมีหรือเปล่า <laughs> ตอบด้วยตัวไหนครับทุกตัวเลยน้องเองมีตัวไหนเองก็ trade มาเลยน้องชายเผื่อเองสนใจแล้วก็ gem พี่มีเหลือเฟือไม่มีเหมือนจะมี hyper นะครับผมผมมีแต่ hyper นะมี hyper ซะด้วยมี hyper ซะด้วยแล้วว่าแต่ god เก่าเองไม่มีเหรอตัว god เก่านะบ่มีครับจนแต่แกมี hyper เลยนะแกมี hyper นะเอิร์ธคงขายหมดแล้วโอเคคนดูล้น gem ล้น gem สุดไปเลยนะครับผมขายหมดเลยแล้วว่าแต่ hyper นี่เองซื้อเท่าไหร่ดูเองน่าจะรวยพอจะมีซื้อ gem ใช้ได้นะเนี่ยน้องส่งได้ครับผมจริงปะเนี่ยน้องโมพี่น่าจะโมน้องชายจริงครับพี่โอ้ยใช่เหรอ สุ่มได้เหรอดวงดีเกินเพื่อนผมก็ได้งั้นถือว่าเองดวงดีนะแต่ทำไมผมเกลือก็ดูทำไมเราสุ่มเกลือธรรมดา <laughs> ขิงซะด้วยมันออกไปสองหมื่นตัวเองเหรอคนดูฮะขอดูซิโอ้ราคา เจ็ดพันสองร้อย กับ สามพันห้าร้อย ราคาแอบแรงใช้ได้ไหนยูจิจริงไหมเนี่ยน้องชายเองได้ Godly แล้วเหรอเอาดีๆมาน้องชายในในฐานะไหน Godly เองเนี่ยไหน Godly เองเดี๋ยวก่อนนะมัน Godly ตรงไหนเนี่ยน้องไม่ใช่ Godly น้องชายอันนี้ไม่น่าใช่นะกวน กวนตีนแล้วกวนตีนเลยเดี๋ยวก่อนนี่มันแมวเปล่าโอ้ยเรามี Godly ด้วยคนดูเจ้าหมอนี่มี Godly ด้วยนะครับผมเจ้าแมวน้อยเรามาดิวกันหรือเปล่าเราจะมาดิวกันดีไหมตัวจริงต้องเก๋ห้าเลยครับน้องไม่ตัวนี่แหละตัวจริงหมาอ๋อโอเคหมาอย่างนั้นเหรอ <laughs> โอเคหมาพี่โอเคครับน้องโทษทีเอ็งมี Godly เหลือขายพี่ไหมครับน้องชายมีหรือเปล่าสักตัวสองตัวมีไหมเจ้าแมวผมมีหนึ่งตัวโอเคมีแค่ตัวเดียวเหรอเจ้าแมวโอ้โหเศร้าเลยช่างมาแล้วกันฮะรอบนี้ถ้าเกิดจะราคา เจ็ดพัน หรือ เจ็ดพันห้าร้อย เราจะซื้อแล้วคุณฮะเสียเวลาเกินไปแล้ว โอเคครับผมฮะราคา เจ็ดพัน นะฮะ เอาไงเดี๋ยวคุณดู ซื้อแล้วกันนะครับคุณดูฮะเสียดายหากซื้อสักวันหนึ่งแล้วก็ถูกไปตั้งห้าร้อยคุณดูฮะแต่ซื้อวันนี้คือแม่งเกลือเลยนะครับผมว่าทีนี้ก็เหลือแค่ Godly เก่าเท่านั้นครับผมฮะเดี๋ยวเราไปหาธงหาเทดีกว่าเพื่อความท้าทายคุณฮะ หาเทกันแล้วกันนะครับผมคุณดูไปกัน สามพัน เจนตามหา Godly เก่ามีใครสนใจหรือเปล่ามีใครสนใจแถวนี้หรือเปล่า มีไหมไม่มีไม่มีใครมีเลยเหรอเดี๋ยวก่อนนะพวกนั้นหน้าตาคุ้นๆจังก็ดู คุ้นๆจัง เอฟ ซี เราดีกว่าก็ดูฮะยังอยู่กันอีกเหรอยังอยู่อีกเหรอพวกนี้เนี่ยโอ้โหกูถอยเลยกูถอยยาวเลยโอ้โหข้าดิพวกเองไม่มี Godly พี่เลยเหรอพวกนี้โอ้โหมากันเต็มมากันเต็มเลยผมว่าผมต้องลอง trade ดูคุณดูฮะผมต้องลองคุยดูอ่ะน้องชายโยเจฉันได้ God แล้วดูสิตอนนี้ฉันมี God แล้วเป็นไงฉันไปถือบาซ่ามาฉันก็ได้ God มาในราคาเจ็ดพัน เจ็ดพันทั้งหมดอ่ะ <laughs> โคตรแพงโคตรแพงราคา God แม่งอย่างแพงก็ดู God ไปถามว่าใช้ไหมก็ไม่ได้ใช้ด้วยคุณดูฮะเน้นสะสมนะครับผมดีใจด้วยแจกแจกแจกก็แย่แล้วกว่าจะได้มาแจกก็แย่แล้วเจ้าแมวเอ็งขาย God เก่าเปล่าสามพันเอาไหมน้องเอ็งขายพี่ไหมนะตอนนี้พี่ขาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นขายหรือเปล่าสามพันสองเหรอ สามพันหนึ่งได้ไหมน้องชาย แบบคนกันเองอะสามพันหนึ่งละกันนิดหน่อยได้ไหมน้องชายคนกันเอง <laughs> ได้ ได้เปล่าเจ้าแมวได้ไหมได้โอเคสวยเลยอ่าคนดูราคาสามพันหนึ่งครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราให้ขอตัวหนึ่งโอ้โหยังแอดอีกเหรอยังให้แอดอีกเหรอถ้าให้ตัวแดงแล้วก็เองมีลดราคาเจมมาเปล่าพ่อหนุ่มมีลดราคาไหมน้อง มีเปล่าเออ ตัวไหนเดี๋ยวคุณโอ้คุณดูคิดออกแล้วคุณว่าตัวนี้เรามีเยอะมากก็คือตัวที่เราทำการสุ่มมาจากรอบที่แล้วนะครับผมฮะสองพันเก้าเหรออู้ตัวนี้นะน้องชายพี่ให้นี่เลยพี่มีตั้งสี่ตัวสุ่มมาสี่ตัวราคาตั้งห้าร้อยเจมแต่พี่ให้เองได้เสมอครับน้องชายขอแค่เพียงเองลดราคาให้พี่ได้หรือเปล่าอ้าวโอเคกันได้เลยครับน้องชายจัดมา เออสองพันเก้านะครับผมคุณดูฮะ แล้วก็ให้ mythic ไปตัวหนึ่งถามว่าใครคุ้มก็ไอหมอเนี่ยแหละคุ้มคุณดูฮะเราไม่คุ้มแน่นอนครับผมเพราะว่าเออตัว mythic นี้มันขายได้ห้าร้อย gem แต่ว่ามันขายยากนะผมว่ามันขายไม่ค่อยออกนะครับผมเพราะงั้นแล้วเองเอาไปขายเองเถอะน้องชายเพื่อลดราคา gem นะผมเรียบร้อยโอเคตอนนี้เราก็ได้มาแล้วสำหรับเออ Godly ตัวเก่านะครับผมขอบใจมากนะเจ้าแมวน้อยขอบใจจริงๆหมาพี่เอาโอเคหมาหรอกเลยโทษทีอ๋อโทษทีหมาหรือแมววะก็ดูหมาใช่ไหมตกลงมันคือหมาใช่ไหมหน้าเหมือนแมวเลยและตอนนี้เราก็ได้ในส่วนของเออ Godly ทั้งสามตัวครบเป็นที่เราแล้วคุณดูฮะถามว่าราคาถือว่าแพงไหมก็ถือว่าแพงใช้ได้นะครับคุณดูฮะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมคุณดูแต่ผมอยากรู้พลังของมันว่ะไปลองหน่อยละกันนะครับวันนี้หน่อยละกันมาครับผมเรามาลอง test กันเลยซึ่งโอเคยูจิแกเข้าทันเหรอแกเข้าทันด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวขอฟังมือก่อนละกันนะ ขู่ค่าเรียกมันสองพันห้าเลยเหรอวะพี่ชายผมลืมเอาตัวมาแล้วเกจะมาตัวเปล่าทำไมเนี่ยน้อง <laughs> เกมาตัวเปล่าเลยเหรอไม่เป็นไรน้องชายเองรอดู Godly ของพี่แทนก็แล้วกันนะน้องชายดูแค่ Godly แทนก็แล้วกันนะโอเคคนดูฮะเรามาดู Godly ของเรากันเลยว่าเป็นยังไงครับผมตอนนี้ขอฟาร์มเงินก่อนเพราะว่ามันใช้เงินค่อนข้างจะเยอะในการ spawn ครั้งแรกนะครับผมผมไม่มีเงินนะครับตัวโอเคแต่ละคน <laughs> ทีมกูแต่ละคนเยอะจริงอ่าตอนนี้เงินน่าจะพอแล้วคุณดูฮะแต่ผมอยากรู้ว่าเออมันทำไม่ได้นะครับผมฮะหูตัวใหญ่นะเท่ด้วยคุณดูแบบเท่อะแล้วมันตั้งตรงไหนได้มั่งเนี่ยตั้งไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้อ่ะตรงนี้ได้นะครับผมเรามาลองดูกันเลย ตัวมันอย่างใหญ่เลยผมว่าเท่กว่า Godly เก่าเยอะเลยคุณดูฮะสมราคาและดูการโจมตีพี่แกสามารถยิงเลเซอร์ได้ ยิงเลเซอร์โอ้โหโคตรเท่ <laughs> กิ่งไม้เจ้ากิ่งไม้แกเด้อทุกตัวในระยะสามสิบจะลด cooldown ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอเฮ้ยดีนะคุณดูเป็นเวลายี่สิบวิก็แปลว่ามันยิงไวขึ้นหักเอออยู่ในวงนะครับผมคุณดูฮะก็ถือว่าตอนนี้วงมันก็ไม่ได้ใหญ่เนาะแต่ว่าเป็นตัวที่ลด cooldown ก็เหมือนกับตัว boost ไม่คุณดูแค่ตัวนี้มันสามารถตีได้นะครับผมเฮ้ยน่าสนใจคุณดูฮะน่าเฮ้ยตัวดีนะอันนี้ดีนะเป็นตัว buff นะครับผมอ่ามาลองใช้ดูแล้วกันคุณดูฮะพอใช้ปุ๊บเห็นไหมคุณดูฮะตัวละคร hyper ก็จะ buff ด้วยแล้วก็เออธนูเขาจะ buff นะผมทำให้ตัวละครนี้สามารถมี cooldown ก็คือยิงได้ไวขึ้นนะครับคุณดูฮะก็ยี่สิบวินาทีก็ใช้ได้อยู่นะครับผมคุณดูฮะถือว่าใช้ได้เลยแต่ cooldown มันซับซ้อนเออมันจะ ทับซ้อนกับตัวนั้นไหมคุณดูมันทับซ้อนกันกับเออตัว boost ไหมอันนี้ผมไม่รู้ถ้าเกิดเอา boost มาแล้วก็ตัวนี้มาด้วยแล้วก็ตีไวกว่าเดิมก็น่าจะแบบผ่านด่านได้แบบชิวๆเลยนะครับผมอันนี้ก็ไม่ไม่ลองเหมือนกันใครที่รู้ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผมว่ามัน ทับซ้อนกับตัว boost เอ่อ cooldown ตัวอื่นหรือเปล่านะครับผมอ่าคิดว่าน่าจะแตกไม่น่าจะรอดคุณดูฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้กันแล้วกันคุณดูฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคุณดูสำหรับวันนี้ฮะบ๊ายบายครับผมในการรวบรวม Godly มาก็หมดไปรวม Godly เก่าก็ราคาก็เป็นหมื่นอยู่นะนะคุณดูก็ประมาณนั้นเลยเดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายไปแล้วฮะบาย